เอาละฮะน้องๆหนูๆเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Dandy's World Halloween แต่ยังไม่ท้ายสุด ในวันนี้เราจะมาเล่นหนึ่งในอีเวนท์ที่เป็นสิ่งที่ผู้เล่นคิดกันขึ้นมาเอง นั่นก็คือ Nightmare Run แต่ Nightmare Run รอบนี้จะแตกต่างจาก Nightmare Run ปกติสักเล็กน้อย เพราะเป็น Nightmare Run เวอร์ชัน Halloween อย่างที่ทุกคนเห็นว่าข้างหน้าน้องๆได้แบ่งกลุ่มกันเป็น 4 กลุ่มอย่างละ 2 เท่ากับจำนวนของตูนที่มีในฮาโลวีนนี้อย่างพอดิบพอดี ไม่ว่าจะเป็นโซเวสเตอร์แล้วก็ ริเบคก้ากลาวดี้รีคลิป4ตัว ทุกคนมีสิทธิ์ได้เล่นทั้ง 4 ตัวนี้ แบบสุ่มนั่นเองฮะ แน่ฮะไงมีอยู่ 4 ตัวครบเลย โดยเราจะแบ่งจากกลุ่มที่ 1 คือกลุ่มทางฝั่งซ้าย กลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 3 และกลุ่มที่ 4 ใครได้อะไรต้องเล่นตัวนั้น มาว่าแล้วก็มาทำการสุ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากกลุ่มที่ 1 กันก่อน ว้าว
Move with the rhythm, shake it up, stop when the
กลุ่มที่ 1 เป็นตัวหมาป่าเอาแล้วน้องๆได้เวลาเปลี่ยนเป็นหมาป่ากันแล้ว ในระหว่างที่น้องๆกำลังเริ่มเปลี่ยนกัน เราไปกลุ่มที่ 2 บ้างดีกว่าเหลือแค่ 3 ตัวแล้ว โอเคฮะ กลุ่มที่ 2 คือโซเวสเซอร์พ่ออัศวินเลือดบวก โอเคฮะ กลุ่มที่ 3 คือฟักทอง นั่นก็หมายความว่ากลุ่มสุดท้ายคือพ่อหัวกะโหลกของเรา เอ้ยไม่ใช่เขาเป็นผู้หญิงนี่หว่า เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยโอ้ฟักทองฟักทอง ไม่ ในตอนนี้น้องๆยังไม่มี ticket กันเลย นั่นก็หมายความว่าต้องสุ่มมาเด้อหน้าจอ ticket ทั้ง 12 ชิ้นของเรา แน่นอนอยู่แล้วว่า ticket ของตัวฮาโลวีนต้องมาครบ ส่วนที่เหลือจะเป็น ticket ที่ผมชอบเองอีก 4 ชิ้น กับที่เหลือจะเป็น ticket ที่น้องๆทำการเลือกมานะฮะ มาดูกันดีกว่าว่ากลุ่มแรกจะได้ 2 ชิ้นไหนบ้าง เริ่มจากชิ้นที่ 1 ไป โอ้ชิ้นแรกคือดาบวิญญาณของอัศวินเลือดบวก แล้วชิ้นที่2อ่ะ โอ้ยเพลงดังมาก ชิ้นที่2เป็นรองเท้าเพิ่ม speed เฮ้ยกลุ่มนี้ก็ไม่เลวนะ อย่างน้อยก็ไม่ใช่ฐานก็พอปะวะ ไหนกลุ่มแรกเปลี่ยนแล้วใช่ไหมโอเค มาในส่วนของกลุ่มที่2นะฮะอัศวินเลือดบวก สิ่งที่พวกเขาได้ก็คือ เฮ้ยเปิดมาดีอ่ะเป็นตุ๊กตาหมาทำอะไรได้วะ ลืมไปดีกว่าชิ้นที่2 <laughs> เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าทุกกลุ่มจะมี ticket ประจำฮาโลวีนกันอย่างละ1ชิ้นนะเนี่ยไป เฮ้ยเปิดมาดีจะต่อเลยงี้ อะไรอ่ะ อ๋อ แจก air horn ทุก2ชั้น จัดมา เหมือนรอบนี้จะมีแต่ตัวล่อปะเนี่ย โอ้โหและกลุ่มสุดท้ายก็คือโทรโข่งกับรองเท้าเรียกได้ว่ารอบนี้ไม่มีใครคว้าถ่านไปได้เลยอ่ะโอ้โหเซ็งอ่ะเนี่ยถ่านนะอยากให้คนได้ถ่านนะก่อนที่จะไปเล่นกันผมขออธิบายถึง Nightmare Run แบบสั้นๆเข้าใจง่ายสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้นะฮะในกรณีที่ชั้นนั้นมี Twisted ตัวที่เราเล่นอยู่อย่างเช่นผมเล่นตัวฟักทองและในชั้นที่10ผมเจอ Twisted ฟักทองนั่นก็หมายความว่าผมต้องอยู่นิ่งๆนะฮะทั้งชั้นผมจะทำอะไรไม่ได้เลยจนกว่าจะถึงช่วงเปิดลิฟต์เข้าใจง่ายเนาะแค่นี้เองความยากไม่มีความง่ายไม่เจอมาแล้วว่ะทุกคนโอ้โห ticket air horn นี่คือ <laughs> แม่งให้จริงเลยเนี่ย <laughs> โอ้ยังไงในชั้นแรกๆเราชิวๆอยู่แล้วฮะไม่มีทางเจอตัวฟักทองแน่นอนคนที่เสี่ยววูบน่าจะเป็นพวกน้องๆเขานี่แหละไม่รู้ว่าจะเจอ Twisted ของตัวเองที่ชั้นไหน วิ่งชิวเลยก็เล่นเลยนี่เน่ โอ้มีคนกดแต่คนกดแต่นั่นหมายความว่ามีคนได้แต่ไงล่ะแล้วใน8คนอ่ะมีแต่อยู่4คนได้อ่ะโอ้เยอะ <laughs> เยอะมาก <laughs> อุ้ยดัสเซลแอนดัสเซลตัวง่ายๆซะงั้นเฮ้ยน้ำมัน ยาฟรีขโมยบอกแล้วว่าชั้นแรกไม่มีปัญหาเรื่องอะไรรีบไปชั้นต่อไปกันดีกว่าอยากเห็นชั้นที่เจอพวก Twisted พวกนี้จังเลยชั้นที่2มีไหม Twisted ที่ต้องการดูดิปึ๊บชิมฮอโอ้โหลาเจอจบแล้วชั้นนี้น่าเบื่อไปดีกว่า โอ้คอสโมเหรอ ไม่เอาไม่เอาเรามี stamina แค่100เดียว อ๋อยาดาจบแล้วฮะชั้นนี้ก็ไม่มีอะไรสนุกสนุกเหมือนกัน <laughs> เยอะเยอะ พอดีว่าชั้นที่5เริ่มถ่ายทุกคน <laughs> โหตัวคือป๊อปปี้จบเลยและชั้นที่5อย่างมันมาดูอีกทีอ้าวลืมกดหายว่ะ <laughs> เซ็งโอ้ย ชั้นนี้ท่อระเบิดและหนึ่งแต่ Twisted นั้นคือจีจี อ๋อ มันเดียมโอ้จบแล้วฮะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยขนาดนั้นมันเลยวะน่ะเฮ้ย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  เฮ้ยความวุ่นวายนั่นคือ สิ่งที่เราไม่อยากพบเจอเฮ้ย เฮ้ยทำงั้นทำไมอ่ะโอ้โห โอ้ใครเห็นโชหุย เกือบโดนเอ้านั่นโดนเอ้ามีคนอยู่ตรงนั้นเหรอและ99ไว้แล้วอ่ะอีกนิดเดียวเองอ่ะ เงียบเงียบต้องมีคนล่อจังหวะนี้จังหวะพระเอกวับเขาให้เอ๊ะ เอ๊ะใครเห็นเราเอ๊ะไม่รู้นะไปแล้วนะ ชั้นนี้ไม่หนุกด้วยไงไปละบ๊ายบายตอนเล่นปกติมันก็โผล่มาบ่อยนี่หว่า คอสโม แล้วก็ป๊อปปี้โอ้ยเฮ้ย วนนี้นักขโมยเลยแล้วก็ไปเจอกันที่ชั้นต่อไป ยะ9ชั้นแล้วอ่ะอย่าให้ต้องการันตีเลยนะโผล่มาสักหนึ่งในแบบหลอมแหลมได้ไหมเงียบจัดจัดโอ้โหป๊อปปี้ มันเหลี่ยมอ๋อโอเคโอเคจบแล้วฮะ ชั้นอื่นไม่รู้แต่ชั้นนี้ต้องมีคน stop อยู่ที่ว่าจะเป็นใครอย่างน้อยก็ไม่ใช่ฟักทอง อะไรเนี่ยโอ้โหปกติไม่ค่อยจะเจอ <laughs> ว้าวนิ่งเลยอ้าวแล้วหมานิ่งทำไมอะหมาไม่เกี่ยวไม่ใช่เหรอหรือมีหมาด้วยเหรอ ไม่มีนี่หว่า <laughs> ฟักทองนิ่งสองคนเลยเรากล่าวว่าฟักทองเนี่ยชิวๆแล้วโชคดีแล้วได้ main character ชั้น20ชัวร์ๆและนี่อะไรครับเนี่ย แล้วๆน้องๆรีบมากันเร็วอยากไปจากชั้นนี้เหรอเบื่อแล้วฮะโจ้ ไอ้โยไอ้โย <laughs> เยอะเยอะถือว่าโกงไหมเนี่ยเฮ้ยมาแล้วขยับได้แล้วนะ ว้าวไปดูหน่อยดิฟักทองอยู่ไหน นั่นเหรอโอ้อยู่นั่นว้าไปแล้วไปแล้วให้ปั๊บโอ้ดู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 โดนไล่ใหญ่เลย <laughs> นั่นคือความสนุกที่เราอยากจะเจอไม่ใช่แบบนี้ทำไมเองถึงมาก่อนได้มาทำไม โอ้โหแล้ววันนี้ก็รอยทีคือชั้น15เลยนะ มีไหมนะ โอ้ไฟดับโอ้โห transform จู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 ออจิมัดพลาม โอ้กุ้งเลยหนึ่งโอ้โหแล้วเศร้าแอนนาเศร้าโอ้จบจริงๆแล้วมั้งเนี่ยงานนี้ พ่อนี่โอเคฮะดันเป็น <laughs> คนน้องใช่ไหม <laughs> ชั้นต่อไป พอสโมโอ้ทิชาโอ้ จบแล้วปะเนี่ย อุ้ยใครโดนอีกแล้วอ่ะ อุ้ยแหลกเลยหรือมันมีอ๋อมันมีทุกคนรีเบคาอยู่นี่ไง เขารู้ตัวแล้วสินะเอ้ยไม่นิ่งอ่ะเฮ้ยอยู่นิ่งดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิ่งนิ่งเฮ้ยอย่าโกงอย่าโกงนั่นไงฮะทุกคนเดินวนอยู่นั่นลากมานี่ลากมานี่ลากมานี่ เอ็งตาย <laughs> นั่น ยังเหลืออีกหนึ่งไม่เป็นไร อึดชั่ว โอ้โหวิ่งไปแล้วหนุกหนุกนี่แหละทุกคนความสนุกของ Nightmare Run แล้วให้โอกาสเขาได้วิ่งหนีหนึ่งครั้งนะฮะในทุกครั้งที่โดนงับไม่งั้นมันจะไม่หนุกไงหนีไปไหนแล้ววะ อ๋อนี่ไงหนึ่งแล้ววะทุกคน <laughs> แก้ไม่ได้แล้วไปดีกว่ามาแล้วก็มาต่อไปมาอีกเปล่าบลาชาไม่ใช่แล้วโอ้ยถ้าชั้นนี้มีนะ มีป่ะโอ้โหหนักกว่าตัวฮาโลวีนอีกมีหมาเหรอชั้นนี้ไม่เล่นทุกคนไม่เล่นชั้นนี้จริงจังรีบไปจากชั้นนี้กันเถอะ โอ้แล้วทำไมเครื่องมาอยู่ตรงนี้หมดเลยอ่ะอ้าวช่วยปั่นรีบเลยเนี่ยมันคือ ไม่หนุกแล้วฮะนายแม่รันโอ้โหไปแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่นะ ไม่นะไม่นะโอ้โหโดนงับเต็มๆเลยอ่ะดีนี่ให้อ่ะไม่ได้เหรอโอเคไม่ได้ช่างมันโอ้ ไปแล้วมางับหมาเมื่อกี้ ไม่นะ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 หมาไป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  เราเจอตัวอื่นได้แต่ไม่เอาหมาไม่เอาไม่เอา ง่า ง่า ป๊อปปี้เดินกลับเวลาพ่อสวีเลือดบวกเอ็งโดน หมาอยู่ไหนวะหมามานี่แล้ววะ รีบเลยรีบเลยรีบเลยโอ้พ่อสวีเลือดบวกโอ้เราด้วยนี่วะ อ้าวหนักแน่นสงสัย Nightmare Run จะจบที่ชั้นนี้ <laughs> โอ้ยหนักแน่น มันต้องมี ผู้เสียสละเพิ่มขึ้นอีกกันเหรอ แง่แล้วอ่ะ แง่แล้วอ่ะ มันจะเหลือรอดสักกี่คนวะเนี่ยและเครื่องมันโอ้โหมันอันตรายมากกับสามเครื่องที่เหลือคือติดกันเลยนะ โอ้ยหมาลื่นหมาลื่น โอ้เวลา ทุกคนเวลาเอาไปห้องจริงปึ๊บ ขอโทษนะที่ต้องล่อมานี่ขอโทษจริงๆแต่ไม่รู้จะไปไหนแล้วอ้าวเจอกันอีกแล้ว หมาอยู่ไหนอะอยู่นู่น อ่ะเฮ้ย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  มันต้องมีใครสักคนล่อหมาจริงนะ หมา โอ้ โอ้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 ชยา เฮ้ยต้องยอมโดนงับไหมนะ แล้วก็ชิงเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ ต้องไปทางนี้โอ้ยอย่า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 เฮ้ยหนูคนนั้นช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยหนูช่วยหน่อยอย่าหนีช่วยพี่หน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยจะตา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 ย เอานี่ก็จะตายเหมือนกันโอ้ทุกคนจะตายโอ้ยอมตายก็ได้ พระเจ้า <laughs> นี่หรือคือ Nightmare Run no เปลี่ยนชื่อดีกว่ามั้ง <laughs> อ้าวอีกสองเครื่องสู้ๆทุกคนโอ้มาแล้วไปทุกคนรอดยกเว้นเราอ้าวยังมีแวะนั่นอีกหนึ่งที <laughs> มาโอ้โหอิ่มแล้วไปชั้นนี้ นั่นก็โดนเย็บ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 อยู่นี่ครับนั่นก็หมายความว่าอยู่ไหนวะอยู่นี่ไงเธอโดนแน่ๆ <laughs> ทุกคนจะล่อมาหาเธอและเธอก็จะ อ้าว เฮ้ย มีของเอ๊ะแล้วทำไมคนนี้นิ่งด้วยล่ะเฮ้ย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 มีคนเฮ้ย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 โอ้ยโอ้แต่ยังโดนอยู่ดีหายไปพร้อมกลุ่มควันแล้วตอนนี้ก็เลยเหลือแค่สองเนี่ยนะอาสวินเลือดบวกเลือดเต็มเปี่ยมกับ หมันหน่อยที่เอาแต่แกล้งคนอื่นเขา <laughs> นิสัยไม่ดีเลยแต่ผมชอบเล่นแบบนี้น่าไปเล่นเนี่ยฮะมันมีอีกอย่างหนึ่งที่ผู้เล่น Dandy's World เขาเล่นกันนะครับ มันก็คือ Dandy Dead Run อะที่จะให้ทุกคนล่อฆ่ากันเองอะอันนั้นก็น่าหนุกอยู่นะ เรียบร้อยเป็นคนหนึ่งพีชีพไปแล้ว เอาเป็นว่าคลิปในวันนี้คงจบเพียงเท่านี้ในครั้งหน้าลองไปเล่นนี่กันดีกว่า Dead Run นะฮะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
Late night drives in a car too fast. Trying to find love, but it never lasts. Looking in the mirror, but I don't see me.